สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับสิ่งนี้ นี่คือ Huawei FreeBuds หก นะครับ พูดเลยนะครับ จากหน้าคลิปเลย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถูกมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันว่าหูฟังแบบนี้เนี่ย มันจะมีคุณสมบัติอย่างไร และการเปลี่ยนแปลงของมันครั้งสำคัญเนี่ย มันจะทำให้มันน่าใช้ขึ้นหรือไม่ พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Huawei FreeBuds หก นะครับ รองรับเรื่องของ loss rate ได้ถึง สองจุดสาม เมกะบิตต่อวินาที แล้วก็เป็น Hi-Res ด้วย แต่เป็นรูปทรง earbud โอ้ ดูดีนะฮะ ในกล่องทำเป็นสีทองนะครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะแกะกันอ่ะดูข้างหลังนิดนึงก่อน มีบอกอะไรบ้างนะครับ driver ใหม่นะครับ เป็นแบบ Dual Driver นะครับ ให้เสียงจริงนะครับ มีความนิ่ง แล้วก็โทรใส ใสจริงเปล่า เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ ทรงดูเป็นแบบ curve สามารถใส่ได้ง่าย แล้วก็แบบแบบ Open Fit ที่มี เอ เอ็น ซี ชาร์จไฟ ห้า นาที สามารถฟังเพลงได้ สองจุดห้า ชั่วโมง ต่อเชื่อมได้ สอง อุปกรณ์ด้วยกันครับ โอ้โห เอาสิ ก็เรียกได้ว่าของค่อนข้างที่จะสเปคดีใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาแกะกันครับ ก็เริ่มจากการแกะปุ๊บเนี่ย จะเจอกับตัวหูฟังนะครับ นี่ เดี๋ยว แกะมาปุ๊บนะครับ ก็จะเอาใหม่ แกะมาปุ๊บก็จะเจอกับหูฟังแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัวของหูฟังที่เรียกได้ว่าดูดีมากนะครับ คือไม่ได้เปลี่ยนเป็นเจนหนึ่งเนี่ย โอ้โห พอกลับมาใหม่นี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ แล้วก็ข้างในนะครับ ในนี้จะมีอะไรนะครับ ก็คือเป็น ear tip นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับสำหรับคนที่อยากให้มันแน่นขึ้นนะครับ ก็จะเป็นจุกแบบนี้ครับ แต่ว่าสำหรับผมไม่ใส่ละกันนะครับ ก็ใช้เป็นแบบที่มันต้องการขายตัวมันเองว่า เอ้ย มันใส่สบายอะไรเงี้ย ไม่ต้องมีอะไรมาติดขัดกับหูนะฮะ ส่วนกล่องนี้นะครับ ข้างในนะครับจะมีคู่มือนะครับ แล้วก็สายชาร์จไฟนั่นเองครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือภายในทั้งหมดนะครับ ของกล่องตัว Huawei FreeBuds หก นั่นเองครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับตัวเคสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือสีดำ สีขาว และสีม่วง เป็นสีใหม่ล่าสุดดังนี้นั่นเองครับ ก็ข้างในก็จะมีตัวหูฟัง แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมีโลโก้ตัวนี้ครับ โลโก้ของ Huawei สาม นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งนี่คือปุ่ม pairing นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีนี่ครับ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ก็เรียกว่ารูปทรงสวยงามตามท้องเรื่อง เปิดขึ้นมาคุณจะพบกับหูฟังนั่นเองครับ ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบที่เรียกว่าเป็นคลิป อ๋อขออภัย หูฟังในลักษณะนี้ เอาไว้ หูฟังในลักษณะนี้นะครับ ถูกเรียกว่าเป็นแบบ earbud ถามว่าทำไมถึงเรียกว่า earbud เพราะว่ามันไม่มีจุกอยู่ด้านหน้า มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะครับจะมีไมโครโฟนรอบตัวนะครับ แล้วก็เป็นระบบ wireless charge ด้วยนะครับ แบตเตอรี่อึดมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการความอึดเนี่ย หูฟังหัวเว่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันเลยดีกว่าครับ กับมือถือของเขาเองนะครับ ที่จริงอ่ะมันสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมือถือหัวเว่ยและไม่ใช่หัวเว่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ คุณจะต้องโหลดโปรแกรมชื่อว่า เอ ไอ Live มาก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับอ่ะตอนนี้เปิดมาปุ๊บ นี่จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนแรกจะไม่ได้เป็นนะครับ คุณต้องไปดาวน์โหลดเป็นก่อนก่อนนะครับ ถ้าคุณอยากเห็นก็ต้อง pair unpair ก่อน แล้วก็ disconnect ออกไปนะครับ กด connect นะครับ หรือเชื่อมต่อครับ จากนั้นมันก็จะบอกว่าต่อเสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันก็จะมีคู่มือเกี่ยวกับคำแนะนำแล้วก็ดูว่าแบตเตอรี่เป็นอย่างไรนะครับ มีเรื่องของ วิธีการใช้งานเนี่ย ก็จะมีทั้งการสั่งงานแบบ gesture control อะไรเงี้ยด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของอการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย head control นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในนี้เราสามารถที่จะ ดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนข้างในของ เอ ไอ Live นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับ จะมี feature ก็คือ หนึ่ง แสดงผลแบตเตอรี่และกล่องนะครับ สอง นะครับ เป็น Control Center คือเราสามารถที่จะตั้งค่าเชื่อมระหว่างของอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ คือตัวนี้ยังไม่ได้เซตนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะ เปิดระบบ noise cancelling ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการสวมใส่ครับ แล้วก็สามารถที่จะให้เสียงแบบรอบทิศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปิด fix หรือว่าตามการใส่ของหัวนะครับ ระบบ adaptive mode นะครับ adaptive ของเสียง ปรับเสียงตามในสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่นะครับ ก็สามารถปรับได้นั่นเองครับ แล้วก็ยังมี Huawei Sound ซึ่งเป็น Equalizer ที่สามารถจะปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีรูปแบบพิเศษด้วยนะครับ สามารถกำหนดเอง แล้วก็ตั้งเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับ คือตั้งไปเรื่อยๆอ่ะ อยากจะใช้เท่าไหร่ก็ตั้งไปนะครับ จะมี feature Voice Assist นะครับ ก็สามารถแตะแล้วสั่งงานได้ด้วยนะครับ รวมถึง gesture นะครับ ในการสั่งงานเนี่ยก็จะมี gesture เกี่ยวกับการแตะนะครับ ว่าจะให้แตะแบบไหนนะครับ แตะสองครั้ง แตะสามครั้งนะครับ เปลี่ยนเพลงนะครับ เนี่ยอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงย้อนกลับเพลงก็ได้อ่ะ แล้วก็ แตะแบบโฮก็คือ อ่าไม่มีการรับสายนะครับ แล้วก็สไวด์ครับเป็นการเพิ่มลดเสียง สไวด์นี่คือได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็รวมถึงจะมีเรื่องของ Head Control นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตามหาหูฟังตั้งค่านะครับ ตั้งค่านี่จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการ Call Audio นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ Media Audio ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ Contact ได้นะครับ มีการตรวจจับการสวมใส่ครับ มีการจับในเรื่องของ Dynamic Latency เวลาที่เล่นเกมมันก็จะลดลงนะครับ แล้วก็จะมีเสียงของเคส sync กับเสียงของมือถือได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือตัวของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์ของ Huawei เลยนะครับ แต่บางทีเนี่ย อันนี้มันติดในเรื่องของการอัปเดตในตัวหูฟังอยู่ก็เลยอาจจะยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้ในเวลานี้นะฮะ ก็คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะแล้วกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ มันจะสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรายกหูฟังออกมาก่อนที่เราจะอัปเดตซอฟต์แวร์กันนะครับ ว่าพอจะยกออกมาแล้วอ่ะ มันจะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ คือมันต้องมีการสาธิตสองระบบนะครับ อ่ะตอนนี้เอาหูฟังออกมาแล้วนะครับ คือมันสามารถที่จะควบคุมนะครับผ่านอุปกรณ์ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่เชื่อมต่อใหม่ก่อน แต่ว่าทีเนี้ยคือมันจะต้องเอาหูฟังนะครับ ใส่เข้าไปในหูเราเท่านั้นถึงจะทำให้ระบบ เอ เอ็น ซี นั้นนะทำงานนั่นเองครับ ตอนนี้คือเราใส่ไปเรียบร้อยนะครับ เอ เอ็น ซี ก็จะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ Dynamic ครับ ปรับตามรูปแบบอัตโนมัติ เป็น Cozy นะครับ Cozy ก็คือจะเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นเงียบจริงๆนะครับ แล้วก็ General ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็จะทำให้เสียงนั้นนะก็จะมีลักษณะแบบทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเลือก Dynamic ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อจะดูว่ามันจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่เพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์นั้นจะต้องต้องเอาหูฟังใส่กลับเข้าไปในกล่องนะครับ ซึ่งพอใส่กลับเข้าไปมันจะเป็นการดูดอัตโนมัติเลย อัปเดตแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของการปรับให้เชื่อมต่อกับบลูทูธได้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับฟีเจอร์ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการทดลองสวมใส่และคุณภาพไมค์รวมถึงแบตเตอรี่ครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองสวมใส่กันนะครับ ซึ่งการสวมใส่นั้นนะง่ายมาก คือเราเปิดฝาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาหูนะครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ดูดีมากเลยใช่ไหมครับ มันสามารถที่จะใส่แบบนี้นะฮะ อ่า พอใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บ มันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้แหละ มันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้พร้อมกันสองเครื่องนะฮะ ก็แน่นอนครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันใส่สบายและมีระบบ เอ เอ็น ซี ที่สามารถปรับลดเสียงได้นะครับในการสั่งงานสามารถที่จะแตะหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็จะเป็นฟังก์ชัน แตะสองครั้ง แล้วก็แตะสามครั้ง สามารถสั่งงานได้ แตะค้างไว้เพิ่มลดเสียงนะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐาน อ่ะ ตอนนี้เราแตะหนึ่งครั้งลองดูนะครับ ว่าฟังเพลงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ บางทีอาจจะเปิดไม่เปิดบ้างนะฮะ หรือว่าเราจะควบคุมง่ายๆโดยการเอามือถือของเรามาเปิดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจากที่เราได้ทดลองฟังนะครับ ซึ่งตอนนี้เราลองฟังแบบธรรมดาอยู่นะครับ เขาต้องบอกว่าเสียงที่ออกมาที่เราฟังนะครับ นักร้องชัดมาก แต่ว่าความแหลมของตัวเสียงอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะแหลมพอสมควรนะครับ เพราะว่าข้อจำกัดของในเรื่องของตัวที่เป็นรูปทรงในการออกเสียงนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่ดีกว่าในรุ่นแรกนะครับ ก็คือ FreeBuds ห้า คือในเรื่องของเบสครับ เพราะว่าการที่ driver อีกตัวหนึ่งช่วยมาทำให้ในเรื่องของเบสนั้นนะดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ ดังนั้นในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นนะผมคิดว่าไม่มีปัญหากับรุ่นนี้ แถมนะครับยังมีเซ็นเซอร์อยู่ ก็คือถ้าถอดออกข้างหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่หยุดได้อัตโนมัตินั่นเองครับ ทีนี้ในเรื่องของไมโครโฟน ไมโครโฟนนะครับ เมื่อตัดเสียงรบกวนดี มันจะพูดดีด้วยหรือเปล่า เรามารับชมได้เลยครับ
อันนี้เป็นการทดลองการอัดเสียงนะครับของหูฟัง Huawei FreeBuds หก นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ ตอนนี้จะบอกว่าเสียงต่างๆนั้นค่อนข้างจะมีความบุกไปโวยวายพอสมควรเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในห้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียงอยู่รอบๆนะครับ แต่คุณจะได้ยินเสียงผมค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับในการที่เราจะเปิดเป็นให้เป็นเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับดูนะครับ ว่าเป็นเสียงเครื่องจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองกดดูนะฮะ
อันนี้คือไมโครโฟนจากด้านหน้านะครับ คือมันจะหันมาหาหน้าเราเลย เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือเมื่อเทียบกับหูฟังแล้วอ่ะ หูฟังเนี่ยจะมีความใสกว่านั่นเองครับ หูฟัง Huawei FreeBuds หก นะครับ รวมกับเคสแล้วอะสามารถใช้งานได้สุดๆนะครับ อยู่ที่ สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ แต่คุณสามารถที่จะวางกับเนี่ยตัวเคสนะครับ แล้วก็ใช้เวลาแค่ ห้า นาที สามารถใช้งานได้ สองจุดหก ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ถือว่าค่อนข้างนาน ดังนั้นถ้าสมมติว่าเอาแต่หูฟังออกมาอย่างเดียวแล้วใช้งานเนี่ย สามารถใช้งานได้สุดๆอยู่ที่ หก ชั่วโมงครับ ผมคิดว่าโอเคนะ แต่รุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า
สามารถที่จะรองรับระบบชาร์จได้สองแบบนะครับ นั่นก็คือแบบที่เป็นเสียบสาย ยู เอส บี Type C ซึ่งจะเสียบในนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องของระบบ Wireless Charge รอดูช่วงจบของคลิปครับ มันสามารถชาร์จ Wireless ได้เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลย
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Huawei FreeBuds หก นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารูปทรงแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าหาได้ยากกับหูฟังทั่วไปนะครับ แล้วก็จุดเด่นของมันคือมันมีจุกนะครับ ที่จะทำให้ใส่ได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปวิ่งต้องการไปใส่ออกกำลังกายนี่ก็คือเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่อยากได้หูฟังนะครับ พูดเลยนะครับว่า Huawei มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ เอส อี ตัว FreeBuds Number Series นะครับ FreeBuds Pro และ FreeBuds Arc นะครับ แต่ละตัวนั้นออกแบบเพื่อ character ในการใช้งานที่แตกต่างกันครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงตัวนี้กันก็คือเป็นการออกแบบเพื่อการใช้งานทั่วไป ต้องการ conference เงียบ แล้วก็ในเรื่องของเสียงต่างๆเนี่ยสามารถที่จะจัดการได้อย่างดี นี่คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยงบประมาณแค่ สามพัน กว่าบาทเนี่ยมันจะทำให้คุณได้หูฟังที่ดีและมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ การจำหน่ายของตัวนี้นะครับจะเริ่มวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองกันพูดเลยราคามันไม่ได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย หรอก มันถูกกว่านั้นแน่ๆ แต่จะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันในวันนั้น ซึ่งตอนนี้ผมได้แปะลิงก์ไว้ข้างข้างล่าง ไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายของจอนะครับ มุมซ้ายที่สามารถกดสั่งซื้อได้เลย หรือด้านล่างสุดนะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ครับ ใช้งานได้นานเสียงดี แล้วก็ที่สำคัญใส่ง่ายใส่สบาย และไม่หลุดง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค จบเท่านี้สำหรับการรีวิวครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางล่างนี้ และใน facebook dot com slash biggliveblog แต่ก่อนจากไปนะครับ อันนี้เราทดลองชาร์จกับ wireless charge เลย นี่สิ่งที่เราไม่ได้พูดถึงในคลิปนะครับ เราจะพูดถึงตอนท้ายนี่แหละ คือ ตอนแรกคิดว่าไม่รองรับ wireless charge นะฮะ นี่มันรองรับ wireless charge นะครับทุกคน โอ้โห สามพันเก้าร้อย เกินคาดอะ จบเท่านี้ด้วยกันครับ